สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .3 ที่รักทุกคนนะคะ นักเรียนคะ วันนี้เป็นไงบ้างคะ สบายดีกันหรือเปล่าคะ ขอให้นักเรียน รักษาสุขภาพด้วยนะคะเผื่อเทอม2เราจะได้เจอกันนะคะ เราจะได้เรียนในห้องนะคะ ครูมีเรื่องเล่าเยอะแยะเลยนะคะ เพราะฉะนั้นครูก็อยากให้โรงเรียนเปิดสักทีนึงจะได้เห็นหน้านักเรียนนะคะนักเรียนคะวันนี้เราก็ยังทบทวนอยู่เหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้ของป .3 ก็เป็นการทบทวนอย่างที่ครูเคยบอกแล้วนะคะ ต่อไปนักเรียนดูวันนี้เราจะเอาเรื่องแม่ไก่ นะคะ เราจะเอาวรรณคดีนะคะวรรณคดีและวรรณกรรมเรื่องแม่ไก่มาให้นักเรียนดูนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้านักเรียนดูนะคะ นักเรียน ดูนะเห็นไหมคะเป็นรูปของปู่นะคะกับหลานเห็นไหมคะปู่หรือตากับหลานก็ได้นะคะ แล้วก็มีรูปลูกไก่เห็นไหมคะนักเรียนดูอีก นะคะเห็นไหมคะลูกไก่อยู่ในตะกร้าเห็นไหมคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้าเห็นไหมคะ นักเรียนดูกลบทนี้นะคะไม่จบบทนะคะแต่เราสามารถท่องให้จบบทได้ใช่ไหมคะเพราะเราเอากลบทนี้มาท่องเป็น บทอาขยานใช่ไหมคะที่ครูบอกว่าให้ท่องกล ให้ท่องบทกลนี้นะคะท่องนะคะ สอบท่องบท ทำนองเสนาะบทอาขยานนะคะอันนี้นะคะอันนี้บทอาขยานนะลูกที่ครูให้ท่องนะคะ นักเรียนคนใดยังไม่ได้ส่งวิดีโอนะคะมาให้ครูนะคะส่งได้นะคะ ส่งได้นะคะครูไม่หักคะแนนนะคะทุกคนเลยนะคะเขียนตามคำบอกด้วยนะลูกนะคะนักเรียนลองมาดูนะคะครูจะอ่านให้ฟังนะคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้า แม่ไก่อยู่ในตะกร้า ไข่ไข่มา 4-5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกา หมาใหญ่ก็ไล่เห่า หมูในเล้าแลดูหมา ปูแสม แลปูนา กะปูม้าปูทะเล ส่วนที่เหลือนี้ให้นักเรียนเติมท่องเองสิ กะปูม้าปูทะเลปูทะเลอะไรนะ เต่านาแลเต่าดำ อยู่ในน้ำกะจระเข้ ปลาทูอยู่ทะเล ปลาขี้เหร่ไม่สู้ดีใช่ไหมคะ นักเรียนมาดูนะคะครูก็จะมีแบบฝึกหัดให้นักเรียนทำนะคะ นี่เป็นการทบทวนจากเรื่องที่เราเคยอ่านมาแล้วนะคะ เรียนดูนะคะเห็นไหมคะมีรูปแม่ไก่น่ารักไหมเอ่ย เป็นรูปแม่ไก่นะลูกนักเรียนดู เห็นไหมคะ เห็นไหมคะครูบอกแล้วว่าครูนะคะทบทวนนะคะครูก็เลยไปดึงมาจากหนังสือทักษะภาษา นักเรียนเปิดโลกลืมบอกนะคะลืมบอกว่าหนังสือทักษะภาษา ที่ครูเปิดนี้อยู่หน้าที่34ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะเปิดนะคะเปิดหนังสือทักษะภาษาลูก ในหน้าที่34นะคะ เห็นหรือยังให้เวลาเปิดแป๊บหนึ่ง นักเรียนคะนักเรียนไม่ต้องไปสนใจนะคะวรรณคดีลำนำอันนี้นะคะเพราะว่านะคะหนังสือหลักภาษาด้านหลังของหนังสือหลักภาษาจะมีหนังสือวรรณคดีวรรณกรรม นักเรียนเห็นอยู่แล้วใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ครูเอามาเสริมครูเคยบอกแล้วนะคะว่าครูเอามาเสริมถ้าครูสอนจบแล้วนะคะครูก็จะเอามาเสริมเพิ่มเติมให้นักเรียนนะคะเพราะมันมีอยู่ในหนังสือวรรณคดีวรรณกรรมเหมือนกันนะคะเพื่อทุนค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะก็เลยเอาหนังสือหลักภาษา เล่มเดียวนะคะเพราะในหลักภาษาด้านหลังก็จะเป็นวรรณคดีและวรรณกรรมนะคะ นักเรียนมาดูลูกข้อที่1นะคะ คุณปู่กำลังทำอะไร ที่ไหน ฟังนะคะ คุณปู่กำลังทำอะไรคำถามแรก ที่ไหน มะยมไปหาคุณปู่เพื่ออะไร นักเรียนดูคำตอบ คุณปู่กำลังสานตะกร้า คุณปู่กำลังสานตะกร้านะคะ ที่ไหน คำตอบ ที่ไหนเอ่ย อยู่บนแคร่นะคะแคร่ก็คือ โต๊ะหรือม้านั่งที่มันทำด้วย ไม้ไผ่อะค่ะ เขาเรียกว่าแคร่นะคะนักเรียนต่างจังหวัดคงจะเห็นนะคะนักเรียนในกรุงเทพไม่ค่อยเห็นหรอกลูก ใครที่มีปู่ย่าตายายอยู่ต่างจังหวัดก็จะเห็นนะคะไม่รู้ตอนนี้จะมีหรือเปล่านะคะสมัยกูเป็นเด็กๆก็มีอยู่นะลูก ต่อไป นะคะ เขาบอกว่าอยู่บนแคร่นะคะที่ไหนด้วยที่ไหนก็คือบนแคร่อยู่ใต้ต้นมะม่วง แคร่เนี่ยมันเป็น ม้านั่งหรือโต๊ะนั่งที่อยู่ใต้ต้นมะม่วง นี่คือคำตอบอันนี้คือคำตอบคำของคำถามคำถามคำแรกนะคะทำอะไร คำถามที่สองนะ ที่ไหนก็คือบนแคร่ใต้ต้นมะม่วง พอคำถามที่สามปุ๊บ มะยมไปหาคุณปู่เพื่ออะไร เพื่อให้คุณปู่อ่านหนังสือให้ฟังนะคะ นักเรียนฟังคุณตาคือพ่อของแม่ถูกไหมลูก คุณยายคือแม่ของแม่เราถูกไหมคะ ส่วนคุณปู่นะคะคุณปู่ก็คือพ่อของพ่อเราถูกไหมคะ ส่วนคุณย่าก็เป็นแม่ของ พ่อเรานะ เห็นไหมมันสามารถบูรณาการได้กับวิชานู้นวิชานี้เห็นไหมคะวิชาภาษาไทยนะคะ ต่อไป นักเรียนดูนะคะ ข้อที่2การพูดคุยกับคุณปู่ ทำให้มะยมได้รับความรู้ในเรื่องใดบ้าง คำถามแรกการพูดคุยกับคุณปู่ทำให้มะยมได้รับความรู้เรื่องใดบ้างนักเรียนคำตอบ ได้รับความรู้เรื่องการจักสาน ตะกร้าไม้ไผ่นักเรียนครูเห็นต้นไผ่ไหมลูก ต้นไผ่เนี่ยเวลาเอาลำต้นมาเนี่ยนักเรียนนะมาผ่านะคะมาผ่าให้บางๆนะคะแล้วเขาจะเอาไปทำสานตะกร้า นะคะสานพัดก็ได้นะคะนักเรียน ทำได้หลายอย่างนะลูก ต่อไปนักเรียนดูเขาบอกว่าทำให้มะยมได้รับความรู้เรื่องใดบ้างเรื่องที่สองคือเรื่องหนังสือประถมปกานะคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้าอยู่ในหนังสือประถมปกานะคะ นักเรียนดูนะคะ ในข้อที่หนึ่งในข้อที่หนึ่งนักเรียนดูนะคะครูจะไปอย่างช้าๆเพราะครูเข้าใจว่านักเรียนชั้นป .3 เพิ่มขึ้นมาจากป .2 นะคะเวลานักเรียนในเทอมแรกเนี่ยในเทอมแรกเลยนะนักเรียนเนี่ย ก็จะเหมือนกับเด็กป .2 นะคะทำตัวเหมือนกับเด็กป .2 อยู่นะคะเดี๋ยวพอเทอมที่2นะคะวุฒิภาวะของนักเรียนจะเพิ่มขึ้นแล้ว นักเรียนก็จะเริ่มโตแล้วลูกนะคราวนี้จะรู้เรื่องแล้ว นะคนไหนจะแสดงออกเป็นผู้นำก็จะแสดงออกนะคะในตอนเทอม2นะลูก นักเรียนมาดูในข้อที่1คุณปู่กำลังทำอะไร ที่ไหน มายมไปหาคุณปู่เพื่ออะไร คุณปู่กำลังทำอะไรเอ่ยคุณปู่สานตะกร้า อยู่ที่ไหนอยู่บนแคร่ บนแคร่ที่ไหนด้วยใต้ต้นมะม่วงนะคะเพราะแคร่มันตั้งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะคะ มายมไปหาคุณปู่เพื่ออะไรเพื่อให้คุณปู่อ่านหนังสือให้ฟังนะคะ ต่อไปข้อ2ใหญ่เลยลูกนะคะ การพูดคุยกับคุณปู่ทำให้มะยมได้รับความรู้ในเรื่องใดบ้าง การพูดคุยกับคุณปู่ทำให้มะยมได้รับความรู้เรื่องใดบ้าง คำตอบแรกเลยรู้เรื่องการจักสานตะกร้าไม้ไผ่ ต่อไป นะคะ รู้เรื่องใดอีกก็รู้เรื่องจากหนังสือประถมปกานะคะ เรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามันอยู่ในหนังสือประถมปกานะคะ ต่อไปนักเรียนดูหน้าต่อไป นะคะ หน้าต่อไปเห็นไหมเอ่ยให้นักเรียนเขียนบทร้อยกองจากเรื่องแม่ไก่อยู่ในตะกร้ามาหนึ่งบท แล้ววาดภาพพร้อมระบายสีตรงตามบทร้อยกองตามนั้นนักเรียนดูนะคะ นักเรียนอาจจะเราเอาแม่ไก่อยู่ในตะกร้าเลยก็ได้ไม่เป็นไร เอาไปเลยแค่นี้เอง แล้วก็วาดรูปไหมครูแค่นี้เขียนแค่นี้เองนะคะ แม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะแม่ไก่อยู่ในตะกร้าไข่ไข่มา4-5 ใบ อีแม่กาก็มาไล่ อีแม่ไก่ไล่ตีกาเขียนแค่นี้เองลูก ให้เขียนแค่นี้ดีไหม ต่อไป <coughs> ข้อที่4แล้ว นักเรียนได้ข้อคิดและความรู้ในเรื่องใดบ้างจากบทที่2นี้ นักเรียนได้ข้อคิดและความรู้เรื่องใดบ้างจากบทที่2นี้ นักเรียนดูนะคะ เรื่องการอ่านและการสะกดคำที่ถูกต้อง นักเรียนได้ข้อคิดและความรู้ในเรื่องใดบ้างจากบทที่2นี้ คำตอบเรื่องการอ่านและการสะกดคำที่ถูกต้อง ต่อไปนะคะ ในนี้ในข้อที่5เดี๋ยวครูจะอธิบายให้นักเรียนฟังเองนะคะ ข้อที่5โอเอวิหารลายหมายถึงอะไรเกิดขึ้นในสมัยใดและปัจจุบัน มักจัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใดนักเรียนดูนะคะ โอเอวิหารลายนะคะเป็นการสวดกาบเป็นทำนองในสมัยอยุธยา ปัจจุบันจัดขึ้นในเทศกาลเข้าพรรษา นะคะ แต่ไม่ค่อยมีแล้วลูกสมัยนี้นะคะนักเรียนดูนะคะโอเอวิหารลายหมายถึงอะไรเกิดขึ้นในสมัยใดและปัจจุบันมัก จัดเรื่องนี้ในช่วงเวลาใดนักเรียนดูนะคะคำตอบก็เป็นการสวดกาบเป็นทำนองในสมัยอยุธยาปัจจุบันจัดขึ้นในเทศกาลเข้าพรรษาอันนี้ครูเอามาเนี่ยเพื่อให้นักเรียนมีความรู้ไว้เฉยๆนะคะนักเรียนนะคะ นะคะต่อไปถ้านักเรียนทำไม่ทันนะคะ นักเรียนสามารถเปิดวิดีโอย้อนหลังดูได้นะคะนักเรียนนักเรียนเขียนตามครูก่อนนะคะ นักเรียนคะนักเรียนป .3 น่ารักมากเลยนะคะและครูก็ขอขอบคุณคุณผู้ปกครองทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามานะคะ มาใกล้ชิดกับนักเรียนนะคะบางท่านเนี่ยนะคะมาช่วยดูให้ครูนะคะแม้กระทั่งจากการเขียนนะคะการคัดลายมือนะคะ ครูขอบอกว่าขอบคุณเป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่ผู้ปกครองให้ความสนใจ นะคะและช่วยครูดูแลนักเรียนนะคะ ครูกราบขอบคุณเลยนะคะผู้ปกครองทุกท่านนะคะ นักเรียนลอกทันไหมคะ ถ้าลอกไม่ทันอย่าลืม นะคะ ดูวิดีโอย้อนหลังได้นะคะ นะคะนักเรียนดูนะคะครูก็อยากมีแฟนคลับเยอะๆเหมือนกันนะคะ นักเรียนดูหน้าต่อไปนะลูกถ้าไม่ทันก็ย้อนวิดีโอมาดูนะลูก ต่อไปนะคะ เขาบอกให้นักเรียนบอกความหมายอธิบายและฝึกใช้คำนักเรียนดูสิ เรียงอักษรนะคะ เรียงอักษรใหม่ให้เป็นคำที่มีความหมายตรงกับรูปภาพ นักเรียนดูนะคะ นักเรียนดูดูสิ นักเรียนดูสิ รูปภาพรูปนี้อะไรเอ่ย คูปองนักเรียนรู้จักคูปองไหมคะ คูปองเนี่ยนักเรียนใช้แลกซื้ออาหารใช้แทนเป็นเงินนะคะสมมุติว่าเรามี10 บาทเราก็แลกเป็นคูปองคูปองก็เป็นกระดาษที่ใช้แทน5 บาท10 บาทเนี่ยค่ะเขาเรียกคูปองนะลูกนะ ต่อไปนักเรียนดูต่อไปเลยเอ่ย เมนู นะคะครูคิดว่าคุณพ่อคุณแม่เคยพา ลูกๆนะหนูๆนะคะไปทานอาหารนอกบ้านนะคะมันก็จะมีเมนูอาหารในร้านอาหารมาให้เราสั่งนะคะ หรือไปตามห้างก็เหมือนกันนะคะไป ร้าน MK ก็มีนะคะ KFC ก็มีต่อไปนักเรียนต่อไปดูต่อไปนะคะ แอโรบิก นักเรียนเขียนให้ถูกนะลูก แอโรบิกการเต้นแอโรบิกตามเพลงเห็นไหมคะนักเรียนเคยเต้นไหมลูก ทำให้ร่างกายเราแข็งแรง นะคะเต้นทุกเย็นเนี่ยจะมีคนนำเต้นนะลูกเป็นครูสอนเต้นแอโรบิกนะคะโดยตรงนะคะ ครูเคยเต้นอยู่พักหนึ่งลูกแต่พอครูลดได้จากอ้วนอย่างกับหมูตอนน่ะ ครูลดได้แล้วครูก็เลิกอะลูกแล้วตอนนี้ครูก็ควบคุมน้ำหนักเอานะลูก โดยการที่ไม่กินข้าวเย็นเลยลูก ต่อไปนะลูก ต่อไปนะลูกต่อไปเป็นอะไรเอ่ย อุบัติเหตุนักเรียนเคยเห็นไหมลูก อุบัติเหตุอย่างเช่นรถชนนะคะ ตกน้ำตายก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ รถชนเนี่ยบางทีก็แขนหักขาหักนะคะบางทีก็ถึงแก่ความตายนะคะต่อไปอะไรเอ่ย ผลิตภัณฑ์ยาสระผม ที่นักเรียนใช้จอห์นสันแอนด์จอห์นสัน หรืออะไรก็แล้วแต่นักเรียนนะคะผลิตภัณฑ์แป้งฝุ่น ต่อไป นะคะ เขาบอกว่าเติมพยัญชนะที่ขาดหายไปที่หายไป คำแรกสังเกตไม่มีนะคะไม่มีสระอุนะลูก สังเกตไม่มีสระอุนะคะนักเรียนดูให้ดีนะลูกนะ ต่อไปเลยเอ่ย พลุกพล่านนะคะเดินกันให้พลุกพล่านเลยนักเรียนห้องเนี้ย ต่อไปคำว่าอะไรคะ คำว่าอะไรเอ่ย แคลเซียมนะคะนักเรียนใช้บำรุงฟันก็ได้นะคะนักเรียน แคลเซียมนะคะบำรุงกระดูกบำรุงฟันนะคะต่อไป อะไรเอ่ยอะไรคะ อุโบสถ เดี๋ยวเราเรียกสั้นๆว่าโบสถ์นั่นเองนักเรียนเคยไปวัดไหมลูก คุณพ่อคุณแม่คงจะเคยพานักเรียนไปทำบุญนะคะ โบสถ์คือที่พระสงฆ์เนี่ยท่านไปทำอะไรคะท่องบทสวดมนต์นะคะทำวัดเขาเรียกว่าทำวัดนะจำวัดทำวัดนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูนะคะ อะไรเอ่ย อนุสรณ์อย่างเช่น อนุสรณ์ดอนเจดีย์นะคะ อนุสรณ์ของสุนทรภู่นะคะ ต่อไปคำต่อไปคืออะไรเอ่ย คืออะไรเอ่ย จักรยานนักเรียนคงจะรู้จักกันดีนะคะเพราะนักเรียนทุกคนนะคงจะปั่นจักรยานเป็นนะคะเพราะนักเรียนเก่งกว่าครูอีกนะคะนักเรียนสมัยเนี้ยนะคะมือถือก็เป็นนะคะ รถมอเตอร์ไซค์ก็เป็นจักรยานก็เป็นนะนักเรียนทราบไหมคะ ครูปั่นจักรยานครั้งแรกเลยนะ ครูไปหัดที่ในนาเลยลูกเพราะครูอยู่ต่างจังหวัดนะลูกครูอยู่จังหวัดปทุมลูกอำเภอลำลูกกาลูก ครูปั่นจักรยานครั้งแรกครูจำได้นะคะ ครูปั่นลงไปในนาเลยลูก นะคะตอนช่วงที่เขากำลังเกี่ยวข้าวกันเขาแบบ นาก็กำลังแบบโล่งเลยอะมีแต่อะไรล่ะเขาเรียกพอเอาเกี่ยวข้าวเสร็จก็ มีแต่ซังข้าว โอ้โห กว่าจะเป็นได้เกือบตายนะนักเรียนแต่ทุกวันนี้นักเรียนเก่งกว่าครูเยอะลูก นักเรียนเป็นตั้งแต่เด็กๆเลยลูกตั้งแต่โอ้โหกี่ขวบเลยครูเห็นคุณพ่อคุณแม่ก็ไปซื้อนะคะซื้อจักรยาน3ล้อให้นักเรียนปั่นนะคะ นักเรียนดูหน้าต่อไป นะคะนักเรียนคงลอกทันแล้วนะคะในขณะที่ครูเล่าอะไรให้นักเรียนฟังนะคะนักเรียนคงจะเขียนทันถ้าไม่ทันไม่เป็นไรลูก ย้อนวิดีโอมาดูนะคะ ครูบอกแล้วว่าครูอยากมีแฟนคลับเยอะๆลูก นักเรียนดูหน้าต่อไปนะคะ อ๋อนักเรียนเห็นไหม เห็นไหมลูกเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขาบอกว่าเห็นไหมให้นักเรียนเลือกคำมาเติมให้ตรงกับภาพนะคะให้ มาเติมอยู่ใต้ภาพนะคะนักเรียนดู นักเรียนดูอันแรกเลย แคร่นี่ลูกแคร่ ลูกแคร่ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะรูปแคร่ อาจจะทำจากไม้ไผ่ก็ได้นะลูกนะ ต่อไปไหลูก ไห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 ใส่ปลาลูกไหใส่ปลา เห็นไหมคะ อันนี้เรียกว่าโอ่ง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 มีชื่อเสียงมากเลยที่ราชบุรี ต่อไปนักเรียนดู อ่าง อ่างปลูกบัว อ่างปลูกบัว ดูสิ ตาช่างนักเรียนคงรู้จักกันดีแหละตาช่างนะคะ ต่อไปตาเต็งเห็นไหมคะอันนี้เป็นเครื่องช่างสมัยก่อนนู่นลูก เป็นเครื่องช่างนะคะ ต่อไปตัวต่อไปอะไรคะแฝกนักเรียนเคยเห็นไหมแฝกมีหญ้าแฝกนะคะ ไทยหมายถึงอะไรคะ เห็นไหมคะเป็นรูปแบบนี้ นะคะนักเรียนดูรูป นะคะต่อไปอะไรเอ่ย จ้องหน่องจ้องหน่อง จ้องหน่องเรียนรู้รูปร่างของจ้องหน่องนะคะ ต่อไป อะไรคะกี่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 ที่เขาใช้ทอผ้านะลูกนะคะ กี่ที่ใช้ทอผ้านะคะนักเรียนครูให้นักเรียนลอกแป๊บหนึ่งครูให้นักเรียนลอกแป๊บหนึ่งนะคะ ให้ลอกตามครูแป๊บหนึ่ง นักเรียน ฟังนะคะคำว่าไทยเนี่ยเป็นถุงยาวๆลูกเป็นถุงยาวๆ นะคะ คำว่าไทยเป็นถุงยาวๆลูกเล็กใหญ่ก็ขึ้นอยู่กับที่เขาทำนะคะ เล็กใหญ่ขึ้นอยู่กับที่เขา ทำขึ้นมานะลูก นะคะ ต่อไปนักเรียนลองดูเราครูให้นักเรียน ครูให้นักเรียนอะไรนะ เขียนตามครูแป๊บหนึ่งนะคะ เขียนตามครูแป๊บหนึ่ง เสร็จหรือยังเอ่ย นักเรียนฟังครูอธิบายคำว่าจ้องหน่องนะคะ ฟังครูอธิบายนะคะ คำนี้นะคะ คำนี้จ้องหน่องนะคะ เป็นเครื่องทำให้เกิดเสียงนะคะเล่นโดยใช้ปากคาบ แล้วก็กระตุกนะคะ หรือชักด้วยเชือกนะคะเขาเรียกว่าจ้องหน่องนะคะนักเรียน นะคะเป็นเครื่องทำให้เกิดเสียงนะคะ เล่นโดยใช้ปากคาบและกระตุกมันนะคะ นักเรียน อธิบายให้นักเรียนฟังแล้วนะคะ นักเรียนดูหน้าต่อไปแล้วลูก นักเรียนดูสิหน้าต่อไป นักเรียนดูนะคะ ในรูปแรกมะ เขาบอกว่าเติมมะ หรือคำว่ากระนักเรียนดูคำแรกมะยม คำที่สองกระทงคำที่สาม อะไรเอ่ยกระดูก คำที่สามกระดูกคำที่สี่ กระบอกคำที่ห้า มะกอกคำที่หก กระอะไรคะ กระอะไรเอ่ยกระดิ่งคำที่เจ็ด กระดึงกระดึงกระดึงต่อไป คำต่อไปคือกระบุงคำต่อไปคือ มะแหวงนักเรียนมะแหวงสรรพคุณมันจะแก้เจ็บคอนะลูก นะลูกต่อไป กระถางอันนี้กระดึงนะลูกต่อไปนี่กระถางอันนี้กระบองไว้ตีหัวมา มันเป็นอะไรอุปกรณ์ของอะไรคะใครรู้บ้างที่มันตียอยักษ์มันมีกระบองเป็นอาวุธนะคะ ถ้านักเรียนได้เรียนกับครูครูจะเล่าเรื่องนะคะ <coughs> กอไก่ไม่มีหัวให้นักเรียนฟังแต่ตอนนี้เล่าไม่ได้ไม่สนุกต้องเห็นหน้ากัน นะคะต้องออกท่าทางถึงจะสนุกนะคะ ต่อไปนักเรียนดูหน้าต่อไปนะคะ จบแล้วสำหรับชั่วโมงนี้นะลูก นักเรียนอย่าลืมทบทวนบทเรียนนะลูกและทำการบ้านให้ครูด้วยนะลูกนะ ใครที่ยังไม่ท่องนะคะบทอาขยานแม่ไก่อยู่ในตะกร้านะคะให้เลือกเอาหนึ่งบทนะคะใครที่ยังไม่ได้ท่องมาส่งครูนะคะอัดเป็นวิดีโอนะคะ แล้วก็เขียนตามคำบอกนะคะมาส่งครูด้วยนะลูก ครูจะไม่หักคะแนนใดๆทั้งสิ้นแล้วก็งานที่แบบฝึกหัดทั้งหลายนะคะขอให้ส่งครูช้าหรือเร็วก็ไม่เป็นไรนะคะขอให้ส่งนะคะมีส่งนะลูกนะ สำหรับวันนี้นะคะ ห้องเรียนภาษาไทยชั้นป .3 นะคะครูขอบอกคำว่า สวัสดีและพบกันใหม่ในชั่วโมงต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ